ดีปีใหม่ 2567 ครับ มาเด้อครับเด้อ มื้อนี้มาฉลองปีใหม่ครับ ฉลองปีใหม่ครับ มีปลาหมึก ปลาหมึก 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 อิหยัง กุ้ง นึ่งกุ้งครับ นึ่งกุ้ง โอ้ย ฉลองปีใหม่ครับ ปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ มีความสุขความเจริญ โชคโชคมั่นมั่น ร่ำร่ำรวยรวยครับ โชคโชคมั่นมั่น ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนก็ได้ มากินนำกันครับ มากินนำกัน มากินนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ นึ่งกุ้งครับ โอ้ ปลาหมึกครับ ปลาหมึก ปลาหมึกแซ่บๆ ครับ ร้อนๆ ครับ ร้อนๆ เลย โอ้โห ฮ้อนๆ ร้อนๆ ครับ ร้อนๆ มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆ นำกัน กับข้าวก็มีเยอะแยะมากมายครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณครับ